วันนี้นะคะ พาวัยรุ่นนะคะ มาเที่ยว Marketplace เปิดใหม่ วัยรุ่นเตรียมตัวมาพร้อมมากนะคะ วันนี้มาเที่ยว ที่เขาเปิดใหม่ เดี๋ยวพาไปดูนะวัยรุ่นถ่ายรูปไปเยอะมากแล้วว่าแบบเออมีอะไรน่าสนใจนะคะเขาเพิ่งเปิดได้อาทิตย์เดียวนะ ก็แบบบางร้านก็ยังไม่เปิดแต่นี่ก็เริ่มมีร้านทำเล็บนะจ๊ะร้านเสื้อผ้าแล้วนะคะอ่าเขาก็จะตกแต่งเก๋ๆนะ ซึ่งคุณแม่กันจะนาเที่ยวกับแม่วัยรุ่นนะคะ ก็ถ่ายรูปแล้วนะคะนี่ก็ร้านเครื่องสำอางใหญ่โตมากทุกคนนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวสุวลีรีวิวขอตัวเข้าไปดูก่อนนะ Beautrium แหละบ๊ายบาย
อะไรคะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้เขาหน่อย
อะไรกัน
ไอ้
ค่ะ
ฮะไฮโซอ่ะ สาขาใหม่ Beautrium มาร์เก็ตเพลสเทพรักษ์
ด้านหลังนะคะลดหกสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เราวันแรก
แวะไปดูได้นะคะ
ถึงเมื่อไหร่คะ
ถึงวันที่สิบเจ็ดค่ะ
ถึงวันที่สิบเจ็ดนี้นะสงกรานต์ไว้เดี๋ยววันหลังเราลงคลิปเผื่อให้นะบ๊ายบายอ่ะนะจ๊ะ รีวิวนะจ๊ะ ที่น้องเขาแบบ มาแจกเมื่อกี้นะ คุณแม่กาญจนาเที่ยวกับแม่รีวิวสวอชให้แล้วนะจ๊ะ สีดีสีสวยอ่ะช็อปเปิดร้านใหม่นี่แบบ made in Korea ด้วยนะอ่า ของเขาดีอ่ะ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะ คือเรานั่งอยู่แล้วเขาก็แบบมาทำกิจกรรมนะ เออ เราได้ของเราก็เลยอ่ะ เจอของดีเอามาบอกต่อนะจ๊ะ